สวัสดีค่ะช่างลำไยค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแหที่เราทำนะคะ อันนี้ของลูกค้าสั่งนะคะ เป็นแห11เสาค่ะ นะคะ ขนาดตา8เซน ยาว10ศอกครึ่ง ได้เบอร์9เป็นแหงมนะคะ ติดลูกเบอร์12ค่ะ ดูต่อกันเลยนะคะ อันนี้เป็นผืนที่2นะคะ เป็นแห16เสาค่ะ เป็นจอมดอกบัวนะคะ แห16เสาขนาดตา5เซน ยาว12ศอกนะคะ ติดลูกเบอร์13เพลา2ศอกนะคะ ตัวนี้เป็นด้ายเบอร์6นะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเหมือนกันนะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมนะคะ ค่ะแล้วก็มาดูต่อกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผืนที่3นะคะ อันนี้เป็นแห16เสานะคะ จอมดอกบัวนะคะ แห16เสาได้เบอร์9ขนาดตา8เซนนะคะ ยาว14ศอกค่ะ ผืนนี้ลูกค้าสั่งไว้นะคะ ติดลูกเบอร์13นะคะ ยกเพลา2ศอกค่ะ ผืนนี้นะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมนะคะ ย้อมสีเขียวนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้ ค่ะแล้วก็มาดูต่อกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผืนที่4นะคะ ที่ลูกค้าสั่งแล้วก็เราได้ทำออกมานะคะ ให้แฟนคลับดูนะคะ ให้ FC ดู อันนี้เป็นจอม16จอมดอกบัวนะคะ16เสาขนาดตา5เซนครึ่งนะคะ ยาว9ศอกครึ่งเป็นแหเพลานะคะ เพลาก็คือศอกครึ่งติดลูกเบอร์13นะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ย้อมค่ะเขาเอาสีขาวเดี๋ยวเขาจะไปย้อมเองนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ เรามาให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็ทำอีกเราก็จะมาให้ดูอีกนะคะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ